เพราะมันคิดให้เราพี่น้องเอ้ย
หาย่าตาตั้งเลย
ย่า ย่าชิคิดไม่ตกถึงกับให้ลุงพันธุ์ช่วย
ย่า ย่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเร็วงัดด่วนงัดด่วน ที่ไหนแท้ไม่กล้า
ตามภาษา
โอ้โห
เข้าไปปลุกน้อง
อยู่ในวัยแล้วอ่อนคุยกันมีความสุขทุกครั้งไปเนาะ
อ่า อ่า
อ่อนเปี้ยเพียแรงครับพี่น้องเลย ชื่อคลิปบอกยังมาจบบอกชื่อคลิป
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกยังหมดแล้วยังหมดแล้ว
สามคลิปร้อยเพื่อนเลย
ยังหมดแล้ว
ชื่อคลิปก็
เออลุงพันธุ์ต้องต้องช่วยด่วนเลยนะอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอก
สามคลิปห้าสิบ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ครับ
สามคลิปห้าสิบ
โอ้ เอา เฮ้ย
ติ๊กต็อก
เอา
นาคน้ำตาไหลได้รับกำลังใจจาก
คนละเรื่อง
บอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้มันดราม่าเนี่ย
เขาเขาสองลูกสะใภ้กับย่าเขาเต้นแข่งกัน
โอ้ที่
นาคน้ำตาไหลมันก็คนละเรื่อง
เออ
งานนี้ลูกสะใภ้ไม่ยอมไม่ย่า
ว่าพอเห็นคิ้วโกงๆเจ้าขึ้นบ่ออกเลย
งานนี้ งานนี้
เออ ก็มีแต่สุดอึ้งสุดตะลึงไม่อยากจะเชื่อเท่านั้นแหละเพื่อน โอ้ยเอาละพ่อพ่อไป
นี่ค่ะหลังจากที่ระหว่างรอนะคะทำพิธีบวชนาคนะก็
เอาคนติดป้ายมาเหรอพี่น้อง
เราก็ ฮะ
โอ้คนติดป้ายว่าโปรดช่วยกันรักษาความสงบ
ห้ามลุงพันส่อง ห้ามลุงพันส่อง
ช่วยกันรักษาความสงบ
โอ
โอ้ยเพื่อนในเฮาคือบ่เพื่อนเลย
้
เออ นี่นี่อยู่กับเอเตอร์กัน
นี่นะคะก็เป็น แขกผู้มาร่วมงานเนาะแล้วก็นางรำนะคะเนาะ มารำนะคะแห่ นาคนั่นเองนะคะวันนี้ก็ นางรำนะคะยี่สิบนางรำนะคะ นี่นะคะพวกเราก็ แล้วก็มีชาวบ้านนะคะมาร่วมด้วยนะคะ ในครั้งนี้เนาะ พิธีบวชเสร็จแล้วนะคะตอนนี้
เอ๊ะไอ้นายพันไปใส่น้อนายพัน บ่ได้นี่เมื่อบ้านบ่ได้นายพันน่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวไปส่งเด้อ
สามตัวตรงๆหกตัวเน้นๆได้อยู่
คนละหมื่นคนละหมื่นนะครับคนละหมื่น คนละหมื่นคนละหมื่นได้แม่เด้อ
เออฝากตีนด้วยนึงนะ
หืม
จับมือผมบื้อนึงไงเออ
เป็นพระแล้วเป็นพระแล้วเป็นพระแล้ว
ยังเขียนใจตอนนี้
ครับ
หน้าคุณมารออยู่
พระแล้ว เขียนให้ครับ
ว่าแต่แถวนั้น
เดี๋ยว
จ้าจ้าได้จ้าจ้าวางเรื่อง
เขียนชื่อเพิ่นบอก ฉายาเพิ่นบอก
พอได้เล่มอยู่บ่ ได้อยู่ดอกทำงานก็ได้เลยล่ะ
ไปเรื่อยๆเอาเข้ามาเข้ามาถ่ายใกล้ๆก่อนก็ได้จ้ะเข้ามาเลยเข้ามาเลย รับด้วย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  รับด้วย
คำคูณนำเด้อคำคูณนำเด้อ
แต่กับป้าฉันก็บ่นอนคือกันฉันจอบมันคนร้องเพลง
ก็บอกว่าให้นั่ง สามคนกับ
ไป ไปอยู่ด้านหน้าหนู อยู่ใกล้บ้านท่าบ้านหนู พอดีพลอยเป็นตากล้องให้ป้าแตนนะคะก็เลย
ไหลไล่ก็มีสองคน สามไอ้บ้านนอก
ไฟดับ
เออ โอ้ยมันกลับก่อนเพิ่นว่า ไอ้ ไอ้บ้านนอกแบดเบิร์ดไปเสียวแล้วปั๊บกันมันช็อต มันเลยสับลง ปลั๊กไฟมันช็อต
พิธีนะคะใส่บาตรนาคนะคะ เรียบร้อย
มาถ่ายรูปใครจะถ่ายรูปครับใครจะถ่ายรูป
ที่ตัวที่ใจแม่มามามา
ไปถ่าย ไปเลยไปเลยมาจากทางไกลนะ ไปถ่ายเลย ไปเลยมาจากสระแก้ว
อืม
ภาษา รวมญาติก่อนรวมญาติก่อน
เอา รอบเดียวจบนะครับรอบเดียวจบนะคนมารอแล้วครับ
รอบเดียวจบเลยครอบครัว ถ่ายภาพครอบครัวกันเลยโอ้ตัวนี้นะ
เอาภาพประนมมือภาพนึงเอา
ไอ้ของที่ถวายไว้ที่วัดกะ ยกกุฏิเพิ่นโลด อะไรเพิ่นจะใส่อะไรบ่ใส่ก็จังว่างเลย
นะคะก็ถือว่าเป็นวันรวมญาตินะคะ วันนี้เนาะก็สาธุสาธุนะคะเนาะ
เพราะว่าถวายสารรับไม่แล้ว อะไรเพิ่นจะใส่
ลุงลุง ถ่ายรูปคู่หน่อย เป็นพาแล้วเออนู่นนู่น
ลืมแล้ว
เขียนให้ที่นู่นก็ได้
พี่ถ่ายสวยๆให้หน่อย
ได้แล้วได้แล้ว
ไปไปเบิ่งอะไรคลิปไปเบิ่งอะไรคลิปเด้อ ไทยเก็บไว้ตัว พอพอกาแฟน่ะไทยเก็บไว้ตัว
อ่าลุงก็ยิ้มปลื้มใจนะ
ขาตั้งด้วยนะ ได้ไหมได้ไหมลุง
คิดกดให้ภาษาหน่อย กดกดแบบเดี๋ยวจะทำ
โอ้เดี๋ยวคุณไปแคบออกกันเลยดอกใครใคร
ตรงนี้นะคะไปเลยกดให้แกหน่อยหนึ่งสองสาม
คอยกด
หนึ่งสองสาม เออเออ ค่ะตั้ง โอเคค่ะกำลังสวยค่ะ
บรรยากาศหลังเสร็จพิธีนะคะ เราก็ นะคะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะคะปลื้มใจสุดนะคะสำหรับลูกชายนะคะ ก็วันนี้นะปลื้มใจสุดๆนะคือได้เห็นลูกชายนะคะ ห่มผ้าเหลืองนะคะเนาะ แล้วก็อีกวันก็คงจะเป็น วันที่ ลูกนะคะมีครอบครัวนะคะ เนาะ
รถคันเดิมมาแล้วรถคันเดิมมาแล้ว รถคันเดิมนั่งหน้านะครับนั่งหน้านะครับนั่งหน้านะครับ คันเดิมมาแล้วคันเดิมมาแล้วครับไป ดูไปทะเบียนเด้อคันไหนเด้อ ไป ไป